ทองหนัก 40 บาท น้ำหนักทองนะฮะมูลค่าเงินก็ประมาณ 1,600,000 บาทที่ห้างทองออโรราในห้างสินค้าบิ๊กซีแถวรามคำแหง หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะครับแล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ นี่นะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนนะฮะหลังจากนั้นก็ทราบชื่อต่อมาชื่อของคนร้ายคือบาสนะฮะพงศธรมหามานอายุ 26 ยืมรถของเพื่อนไปมอเตอร์ไซค์หลอกว่าจะไปซื้อกับข้าวนะคือก่อนหน้านี้ก็เคยยืมแล้วแต่ครั้งนี้เอาไปชิงทอง หลังจากนั้นนะฮะก็ต่อรถคันอื่น หนีไปบ้านญาติที่ฉะเชิงเทรา ญาติรู้ญาติก็ไม่ให้อยู่ด้วยแล้วก็ญาติพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ไอ้นี่ก็ไม่มอบนะฮะออกจากบ้านญาติออกมาก็ละเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งที่สุดแล้วตำรวจมาจับได้ นี่นะฮะ จับได้แถวแยกสาลิกาที่จังหวัดนครนายก คารถเก๋งเลยครับ นี่นะฮะ เมื่อบ่าย 2 โมงที่ผ่านมา ตอนนั้นเนี่ยอยู่บนรถเก๋ง ฮอนด้าสีบรอนทอง ตำรวจได้เบาะแส ว่าหลบหนีมาทางนี้เห็นรูปพรรณสันฐานของรถก็ตรงเลยนะฮะที่ได้รับแจ้งมาก็บุกเข้าไปชาร์จตัวจับกลุ่ม ก็ได้ทองรูปพรรณจำนวนหนึ่งที่ชิงไปเงินสดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ยาเสพติด นี่ เส้นทางการหลบหนีของนายคนนี้นะฮะหลังจากเอามอเตอร์ไซค์คันที่ก่อเหตุไปจอดทิ้งไว้ก็เรียกรถแท็กซี่ให้ไปส่งที่คลองสอง ปทุมธานี แล้วก็ มีคนขับรถเก๋งมารับพาไปหลบหนี นี่นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่บ้านญาติที่ฉะเชิงเทราแต่เขาไม่ให้อยู่ด้วยนะครับไม่ให้การช่วยเหลือบอกให้มอบตัวไอ้นี่ก็เลยต้องตะเวนหาที่ ตะเวนขับรถหาที่หลบซ่อนทั้งคืนที่สุดแล้วก็จับได้ เรียบร้อย กลางถนนเลยฮะตำรวจจับได้กลางถนนเลย หนีไม่รอด
ถือว่าเร็วมากนะ
เร็วครับเร็วมาก
จับได้เร็วนะฮะ
นี่นายคนนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมครับก็ ไหนๆพูดถึงเรื่องรถ วันนี้นะฮะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องแล้วก็รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำแล้วก็มีเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยนะมิสเตอร์มาร์คกูดดิ้ง ก็มันวันนี้มีการแถลงข่าวเรื่องของการส่งคืนรถยนต์หรูที่ถูกโจรกรรมมาจากอังกฤษ ส่งคืนให้กับผู้เสียหาย นี่นะฮะ โดยจะเป็นการส่งคืน 30 คันจากทั้งหมด 35 คัน ทางพันตำรวจตรียุทธนาก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะและเดี๋ยวขาดเหลือตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ
ในช่วงระหว่างปี 2559 ถึง 2560 ได้มีกลุ่มผู้กระทำความผิดร่วมกันระหว่างคนไทย และคนต่างชาติได้ไปเช่าซื้อรถยนต์จากบริษัทต่างๆในประเทศอังกฤษ และมีการสำแดงต่อเจ้าหน้าที่ ศุลกากรประเทศอังกฤษว่าเป็นรถยนต์ใหม่ ซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับ เพื่อที่จะได้ส่งออกทางเครื่องบินมาจากสนามบินฮิทโธรกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษต่อมายังประเทศสิงคโปร์ และได้ส่งต่อจากสิงคโปร์มาทางเรือเข้ามายังประเทศไทยซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 35 คันจำนวน 13 ยี่ห้อซึ่งล้วนเป็นรถยนต์ที่มีราคาแพงอาทิเช่น Porsche Lamborghini Range Rover ซึ่งมีราคารวมกันในประเทศอังกฤษถึงประมาณ 3 ล้านปอนด์สเตอร์ลิงหรือมากกว่า100 ล้านบาท
นี่เริ่มจากพวกมิจฉาชีพนี้นะเข้าไปที่อังกฤษ เช่าซื้อรถยนต์จากบริษัทต่างๆแล้วก็โจรกรรม รถยนต์ซึ่งเป็นรถหรูเสร็จแล้วก็ส่งออกนะฮะสำแดงศุลกากรที่ประเทศอังกฤษว่าเป็นรถยนต์ใหม่ นะฮะเสร็จแล้วก็ขึ้นเครื่องบินมาจากสนามบินฮิทโธรของอังกฤษไปที่สิงคโปร์ก่อน แล้วก็เอาขึ้นเรือส่งสินค้ามาที่ประเทศไทย นี่นะฮะหลังจากกรมสอบสวนรับเป็นคดีพิเศษตรวจสอบพบว่ามีรถที่ถูกโจรกรรมจากอังกฤษทั้งหมด35 คันนำเข้าโดยบริษัท10 กว่าบริษัท นี่นะฮะ แล้วก็ฉะนั้นเนี่ยคดีนี้ก็ คนที่ซื้อรถเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมา
อ่าใช่
ถูกไหมฮะฉะนั้นคนที่ซื้อรถเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ย พอรถเหล่านี้ที่ ซื้อมาแล้วเนี่ยตรวจสอบพบว่าเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาจากอังกฤษคุณก็ต้องคืนรถให้กับเจ้าของเขาไปก็คือต้องส่งคืนรถที่อังกฤษอ้าวแล้วคนซื้อทำไงอ่ะ
เงินน่ะ
คนซื้อก็ต้องไปเอาเงินคืนจากบริษัทรถที่คุณไปซื้อมา ซึ่งไม่ต้องห่วงเพราะ คดีแบบนี้เนี่ยนะฮะศาลเคยมีคำพิพากษาแล้ว ทางรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่า เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมามีผู้เสียหาย2ราย ที่เป็นผู้ครอบครองรถที่ถูกโจรกรรมมาจากอังกฤษ ฟ้องร้องบริษัทที่ขายรถให้ ล่าสุดเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมศาลพิพากษาให้บริษัทที่ขายรถคืนเงินให้กับผู้เสียหายเต็มจำนวน
อืม
บริษัทที่ขายรถต้องคืนเงินเต็มจำนวนให้กับผู้ที่ซื้อรถ
อืม อืม
ฉะนั้นนี่เป็นคดีตัวอย่างฉะนั้นคนที่ซื้อรถเหล่านี้มาแล้วตอนหลังถูกยึดรถไปเพราะมันเป็นรถที่ โจรกรรมมาจากอังกฤษ ก็ไปฟ้องร้องเอา กับทางบริษัทที่ขายรถให้คุณ แล้วก็ มีคำพิพากษาเป็นตัวอย่างแล้ว
30 คันเนี่ย
30 คัน
โอ้โห
30 จาก 35 นะที่ต้องส่งคืนในตอนนี้ก่อน
เออ 30 คันจากกี่บริษัทใช่ไหม
10 กว่าบริษัท แล้วอยู่ที่ว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมา รู้ไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งนะ
ยังไงก็ต้องคืนเงินให้เขา
ต้องคืนเงินให้เขาก่อน
เงินมากมายเลยนะฮะ
โอ้โห
เอาล่ะท่านผู้ชมฮะนี่ก็คือ เล่าข่าวข้นนะครับทางหน้าจอ JKN 18 ในค่ำคืนนี้นะครับและเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อทาง YouTube ทาง Facebook Live นะฮะช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็คือเรื่องของ ข้าว10 ปี
ข้าว10 ปี
สรุปแล้วครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้หลังจากที่ คนที่ประมูลได้นะครับ
ครับ
กิโลละ19 บาท นะครับก็มีปัญหา วันนี้ที่สุดแล้วเคาะแล้วนะฮะ มีผู้สื่อข่าวรายงานมานะครับว่าเรื่องของข้าว10 ปีคณะทำงานได้เจรจาต่อรองการซื้อขายข้าวนะครับ2คลัง เจรจาต่อรองนะครับ กับ2บริษัท แล้วก็ ให้บริษัท ที่ได้นะครับ ก็คือบริษัท แสงทองทรัพย์แสงทองไลฟ์ แล้วก็บริษัทสหทันท่านผู้ชมฮะ ทั้งสองบริษัทนี้นะครับ ก็จะได้ ประมูลข้าว10 ปีหลังจากที่บริษัทประมูลชนะมีปัญหาคือ VS นะครับ บริษัท ทรัพย์แสงทองไลฟ์นะครับแล้วก็บริษัท สหทัน
อืม
ก็จะได้ไปในกิโลกรัมละ18 บาท 69 สตางค์ นะ
อืม
18 บาท 69 สตางค์ครับ นี่ ทั้งสองบริษัทนี้นะฮะ
ก็ แบ่งไปบริษัทละครั้งอ่ะ
ใช่ถูกต้องฮะ
ใช่ไหม ก็ราคาก็น้อยกว่าครั้งที่แล้วนะ
น้อยกว่าครั้งที่แล้วคือทั้งสองบริษัทเนี่ยอย่างบริษัท ธนสรรเนี่ยนะฮะ ธนสรรเนี่ยเขาเสนอราคาตอนนั้นนะครับ18 บาท 1 สตางค์
อืม
แล้วก็คลังสินค้ากิติชัยเขาเสนอ18 บาทถ้วน นะครับ
อืม
ก็มีการต่อรองมาให้รับไปที่18 บาท 69ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เท่ากับที่ทางด้านของ
เออ ใช่
VS ให้ VS ให้19 บาทเลย
ใช่
เห็นไหม
ใช่ คือพอได้ลายใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ของทรัพย์แสงทองไรซ์นะฮะหรือว่าบริษัทสหทันเนี่ยรวมแล้วเนี่ยเงินที่ได้น้อยกว่าครั้งที่แล้วนะ
ใช่
น้อยกว่าครั้งที่แล้วแต่ว่าอย่างที่คุณภูมิธรรมบอกว่าคือ3รายก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ถูกต้องไง ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องทั้ง3รายเลยนะ
1 2 3เลยอ่ะ
แล้วก็เลย 1 2 3เลยก็ต้องเอาที่เหลือมา
ใช่
ฉะนั้นก็จบปิดจ็อบนะฮะเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้นะฮะที่เหลือก็จะเป็นการ ที่เหลือเขาจะออกหนังสือแจ้งประมูลผู้ชนะแล้วให้เข้ามาทำสัญญาวางหลักประกันสัญญา
อืม
5% ก็จะ อยู่ในช่วง 23 กรกฎาคมถึง 14 สิงหาคมคุณต้องเข้ามาทำสัญญาแล้ว
อืม
หลังจากนั้น 15 สิงหาคมถึง 13 กันยายนเป็นระยะเวลาของการชำระเงินแล้วก็รับมอบข้าวสาร
ใช่
นี่นะฮะตามนี้นะฮะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะ
อันนี้เป็นรายงานข่าวนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้พี่อ้วนยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะฮะ
ใช่
ก็ติดตามกัน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ